เครื่องยนต์จะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับผมสี่เกียร์นะครับ โอ้โห ถังน้ำมันนะครับจะมีขนาดอยู่ที่เจ็ดลิตรนะครับผมจะอยู่ใต้เบาะนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jacky Channel นะครับวันนี้ Jacky ก็จะพามารีวิวนะครับเป็นตัวของ GPX Rock อันนี้ข้างหลัง Jacky จะเป็นตัวของสปอร์ตนะครับ ให้มาในล้อซี่นะครับผมตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายหน้าร้านอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับทุกคนเริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์นะครับเอกสารก็มีสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านนะครับกรณีลูกค้าออกผ่านธนาคารลูกค้ามีเครดิตนะครับฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีเครดิตก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สี่พัน บาทนะทุกคนเอกสารก็มีสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ statement ของแถมนะครับตัวนี้ก็จะแถมจดทะเบียนภาษีพรบไม่ว่าลูกค้าซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับอันนี้ทางร้านแถมให้เลยนะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วยังไม่พอนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นของหมวกกันน็อกวินเทจให้ด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับผม อ่าสไตล์นี้เลยนะครับตัวนี้จะไม่มีชิวข้างหน้านะครับ อ่าแล้วก็ เสื้อแจ็คเก็ตให้หนึ่งตัวนะครับหมวกแก๊ปอีกหนึ่งใบนะครับผมอันนี้แถมให้เลยนะครับส่วนการรับประกันนะครับตัวนี้จะมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวจักรีพาไป รีวิวรอบคันกันครับผม ไฟด้านหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งไฟต่ำไฟสูงเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ จี พี เอ็กซ์ นะครับคั่นกลางไว้นะครับอันนี้จะเป็นไฟของ Day Running Time นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ส่วนหน้าจอของเขานะครับจะเป็น Full Digital หมดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะคีย์เปิดให้ดูครับ ตัวหน้าจอก็จะบอก ในเรื่องของเวลานะครับวัดรอบความเร็วนะครับแล้วก็ระดับน้ำมันไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งเกียร์บอกให้ด้วยนะครับการตั้งหน้าจอก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ รอจนกว่าสัญลักษณ์ เอ ดี เจ ขึ้นตรงนี้นะครับทุกคน เราถึงจะเซตได้นะครับผม ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับทุกคน เครื่องยนต์จะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับผมสี่เกียร์ระบบ GPX-FI ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ท่อไอเสียอันนี้อยู่ในมาตรฐานยูโรโฟร์เลยนะครับ โช้คอัพด้านหน้าจะเป็น telescopic นะครับพร้อมกับระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกนะครับขนาดของยางด้านหน้านะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามสิบแปดนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้จะเป็นยางยี่ห้อของ V-Rubber เลยนะครับ โช้คด้านหลังจะเป็นโช้คธรรมดานะครับผม สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้นะครับของตัวโช้คนะครับแล้วก็ ขนาดยางหลังนะครับเป็นของ V-Rubber เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่สี่สิบสามนะครับ ระบบเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ถังน้ำมันนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่เจ็ดลิตรนะครับผมจะอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็จะมีกล่องเก็บเครื่องมือให้เล็กน้อยนะครับผม เป็นตัว Rock Sport นะครับผม ล้อของเขาจะเป็นล้อซี่นะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับจะเป็นรุ่น Racing นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับผม เป็น Rock Sport Rock Racing แล้วก็ Rock Elegance นะครับ ตัวรถค่อนข้างสวยมาพร้อมกับราคาที่ไม่แพงเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว GPX Rock นะครับคลิปต่อไปนะครับเราติดตามชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจักรีจะทำคลิปเกี่ยวกับ GPX เกือบทุกรุ่นเลยนะครับมาฝากทุกคนนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ Subscribe ให้จักรีด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ